แนะนำเครื่องเย็บรุ่น HD สาม ดี เอฟ คุณสมบัติพิเศษเป็นรุ่น Flagship วิธีการใช้งาน คุณสมบัติของเครื่องเย็บรุ่นนี้เป็นระบบออโต้ ใช้กดด้านหลัง สปริงรางรับลวดก็จะเด้งออกมาเราสามารถใช้ลวด เบอร์สาม เอ็น สาม ขีดหนึ่ง เอ็ม แถวหนึ่งสามารถบรรจุได้ถึง ร้อยตัว หนึ่งแถวจะมีห้าสิบตัวแต่เราสามารถใส่ได้ถึงสองแถว คุณสมบัติในการเย็บ จะมีคุณสมบัติก็คือลวดจะไม่โก่งไม่โค้งจะเนียนติดกระดาษไปเลย นี่คือคุณสมบัติของเครื่องเย็บรุ่น HD สาม ดี เอฟ รุ่น Flagship นะครับ เวลาเอาออกเราก็กดออก เหมือนเดิม นะฮะแล้วสามารถใช้ลวดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ แถวหนึ่งก็มีบรรจุร้อยตัว สามารถเย็บกระดาษได้เหมือนกัน ที่จำนวน หกสิบแผ่น จะเนียน ไม่ไม่ขึ้นมานูนๆนะฮะเวลาซ้อนกระดาษก็จะซ้อนได้เรียบไม่ไม่โก่งขึ้นมานะครับความลึกของ ความลึกของ เครื่องเย็บตัวนี้ห้าเซนติเมตร นะครับ ทำให้เราสามารถเย็บกระดาษเวลาซ้อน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 ขึ้นมันจะไม่งอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ